ญาติและชาวบ้านเดินทางไปเคารพศพหลวงปู่พูน ทิตะปุญโญอายุ 75 ปีเจ้าวาดวัดป่าเกษมสุขหมู่ที่ 8 ตำบลเพชรละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์หลังจากที่พบมรณภาพในป่าห่างจากวัดประมาณ 200 เมตร และก็ถูกไฟไหม้บริเวณลำตัวท่อนล่างเมื่อวันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมา นายพยุทธมั่นบ่อแกวัยวัชกรวัดข้างเคียงเปิดเผยว่าหลวงปู่พูนนั้นเป็นที่เคารพรักของชาวบ้านค่ะเพราะว่าเป็นพระนักพัฒนาดูแลป่าชุมชนมานานกว่า 10 ปีส่วนตัวก็ยังเชื่อว่าการมรณภาพของหลวงปู่พูนนั้นเป็นการถูกฆาตกรรมค่ะซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มที่มายืมเงินหลวงปู่แล้วก็ไม่ยอมคืนเงินเกือบ 1 ล้านบาทแต่ก็คงต้องให้ตำรวจนั้นเร่งสืบสวนหาพยานหลักฐาน ด้านพลตำรวจตรีสารนัยคงเมืองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์เปิดเผยค่ะว่าผลการชันสูตรศพหลวงปู่พูนไม่พบว่าถูกทำร้ายร่างกายแต่พบคราบเขม่าในหลอดลมและปอดแสดงว่าต้องเสียชีวิตในกองไฟค่ะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าถูกทำให้เสียชีวิต อย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ตำรวจกำลังเร่งสืบสวนแล้วก็ยังไม่ตัดประเด็นอะไรไปทิ้งค่ะทั้งเรื่องของอุบัติเหตุหรือว่าการถูกฆาตกรรมจากเรื่องส่วนตัวหรือว่าให้ยืมเงินค่ะ